ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ ก็จะมาเขียน ตัวเบื้องต้นพื้นฐานการเขียน 3 มิตินะครับ ก็คือใน part ของ Jig Lock Part ครับก็คือ part ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ ยังใช้คำสั่ง ของ Mirror และคำสั่งง่ายๆอยู่ใน part นี้นะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ เรามาเริ่มกันครับ เริ่มตั้งแต่สเก็ต ครับเปิดสเก็ตขึ้นมาครับ new นะครับ metric ครับ แล้วก็เป็น standard millimeter สร้างขึ้นมานะครับ จัดหน้าจอให้ มันมองเห็นตัวอย่างไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เพื่อความเข้าใจ ครับ ก็จะจัดนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่สเก็ตนะครับ จะใช้ plane ดูจากตัวอย่างแล้ว น่าจะใช้ plane x y x z จะได้ดูง่ายนะครับ เราจะเขียนที่บล็อกด้านล่างนี้ก่อนนะครับ ก็จะเริ่มจาก คำสั่ง rectangular ขึ้นมานะครับ ลากขึ้นมาจะใช้ dimension บังคับสเก็ตนะครับ ซึ่ง ข้างล่างนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ 70มิลลิเมตร70มิลลิเมตร ครับ ส่วนด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างนี้เท่ากับ 55มิลลิเมตร 55มิลลิเมตรนะครับต่อไปเราก็มาจัดไอตัว dimension ตัวนี้นะครับให้เกะกะนะครับให้มองง่ายนะครับให้มองง่าย ต่อไปเราก็จะมาสร้างใช้คำสั่ง cycle นะครับ สร้างรู วงกลมขึ้นมานะครับ จริงๆมันใช้คำสั่ง mirror ได้หรือคำสั่งของ rectangular ได้นะ แต่ในที่นี้จะใช้คำสั่งแบบพื้นฐานเพื่อความเข้าใจนะครับ ขนาด diameter ตัวนี้เท่ากับ 22มิลลิเมตรนะครับ ทั้งสองข้าง 22มิลลิเมตร ครับทำการบังคับสเก็ตนะครับ ด้วยขนาดนะครับ ดูจากแบบแล้วนี่ก็คือ ห่างจากขอบนะครับ 18มิลลิเมตร ครับ แล้วก็ 2 รูนี้นะครับ center กับ center เนี่ยห่างกันอยู่ที่ 34มิลลิเมตรนะครับ ก็แก้ขนาดไป 34มิลลิเมตร นะครับ จากขอบล่างถึงตัว center ด้านบนนะครับ อันนี้จะมีค่าเท่ากับ 30มิลลิเมตร 30มิลลิเมตร โอเค ก็จะเห็นว่าทั้งสองข้างนะครับคลิกโอเคไปจัด dimension ให้ดูมองง่าย ครับ มีด้านข้างด้านข้าง ครับ ด้านข้างด้านกว้างนะครับ แล้วก็ด้านยาวนะครับ บังคับเรียบร้อยแล้วลองเช็คดูครับ Auto Dimension อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ กด Apply ไปมันก็จะเพิ่มมาให้นะครับ กดปุ่ม Done ออกไป ครับ ถึงตอนนี้แล้วเราก็ ออกจากสเก็ตนะครับก็คือ Finish Sketch ครับมาสร้าง 3D ครับโดยใช้คำสั่ง Extrude ครับที่ Profile คลิก Profile ความหนาตรงนี้ก็คือ 30มิลลิเมตรนะครับ 30มิลลิเมตรอ่ะก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมา ต่อมาเราจะสร้าง ตัว คานด้านข้างตัวนี้นะครับ เราก็จะเลือก plane นี้นะครับ คลิกสเก็ตที่ 2 ของเรานะครับ โอเคไป ครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็ รู้สึกมันจะเกะกะ เราจะปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ River ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง rectangular นะครับ คลิก สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งขนาดของสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ มีความหนาอยู่ที่ 17มิลลิเมตร ครับ 17มิลลิเมตรจะสังเกตว่าตัวสเก็ตจะวิ่งเข้ามาในตัว part ตัวนี้นะครับ ซึ่ง เราจะให้มันเท่ากันขนานกันตัวนี้นะก็บังคับสเก็ตไปซะ ครับกัดสเก็ตให้เท่ากับ0นะจะเริ่มจากมุมนี้มา ความยาวนะครับ จากตรงนี้ถึงขอบ ตัว part ด้านในตัวนี้เท่ากับ 105 นะครับ 105 แล้วก็ ขับสเก็ตไป 105มิลลิเมตร ครับ 105มิลลิเมตร มีความยาวมีความกว้างแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเขียนคานด้านบนนะที่เป็นแนวตั้งฉากตัวนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง rectangular อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกไป ประมาณการเอาประมาณเอาให้ใกล้เคียงกับแบบ ครับ มีความหนาเท่ากันก็คือ 17 มิล ครับ แล้วก็เช็ค ความสูงจากขอบนี้ถึง เส้น ด้านคานแรกตัวนี้นะครับ เท่ากับ 30 มิลนะครับ ตามแบบนะ ก็บังคับสเก็ตไปให้ออกมาข้างนอกห่างหน่อยก็ได้เพื่อความ ง่ายในการเขียนนะครับ ได้แล้ว 30 มิล ก็จะมีส่วน R ตรงนี้นะครับ ส่วน R ตรงนี้เท่ากับ R15 นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง fillet ตัวนี้นะครับ แก้ ขนาดให้เป็น 15 นะครับ 15 แล้วก็คลิกไปเส้นนี้ เส้นนี้15 ครับ ได้แล้ว เมื่อเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเราก็เช็ค Auto Dimension อีกครั้งหนึ่งโอเคได้แล้วครบแล้วนะครับ แล้วก็ออกจากสเก็ตโดยคลิกที่ Finish Sketch นะสเก็ตที่2เรานี่ ครับ ความหนาของตัว Dimension ตัวนี้นะครับเท่ากับ 25 นะครับ ใช้คำสั่ง extrude แก้ตัวเลขเป็น 25 ครับก็ลองคลิกไปทิศทางก็จะผิดนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางให้เข้าด้านใน เสร็จแล้วก็คลิกโอเค เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ ได้แบบนี้มา เมื่อได้มาแล้วนะครับเราลองเช็คสเก็ตเราถูกต้องไหม นะครับ จะสังเกตว่า ขอบด้านนี้ยังไม่สนิทเท่าไหร่ ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัว plane ที่เราเลือกตอนแรกนะครับ plane ที่เราเลือกตอนแรกตัวนี้นะครับ ลองมาเช็ค plane ดู ครับ ลองแก้ dimension ของ plane นะครับ ให้มันเสมอกับขอบ นี่เป็น-0ไป-0คลิกโอเค ครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วโอเค ครับ ก็จะมาเขียนกันต่อ นี่ก็ได้อย่างที่ ตามแบบนะครับตามแบบ ต่อไปเราจะเขียนตัว C ด้านบนตัวนี้นะครับเราก็จะใช้สเก็ตที่ 3 ก็คือด้านนี้นะครับ ในการเขียน ครับคลิกสเก็ตนะครับคลิกที่พื้นผิวนะครับ เราก็ลากตัว C ขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง เลื่อน cursor ไปให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ ลากมาให้ขนานให้ตั้งฉาก ไปนะครับ ลากลงมา มันจะขึ้นเส้นสีเขียวเนี่ยตั้งฉากแล้วนะครับก็คลิกไป เราก็มาบังคับขนาดนะครับ ตรงกลางนี้ให้เท่ากับ15มิลลิเมตร ครับ ส่วนความหนาตรงนี้เท่ากับ8มิลลิเมตรนะครับตามแบบ ความสูงเรามาดูเช็คความสูงเท่ากับ25นะครับ25จากนี้ถึงจุดนี้25แล้วนะครับ ครบหรือยังถ้าดูตามแบบ ครบแล้วเมื่อครบแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใช้คำสั่ง mirror นะครับคลิกโอเคออกไปก่อนนะครับ คลิกครอบคลุมหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง mirror ถาม mirror ลายไหนนะครับลายกึ่งกลางตรงนี้นะครับกด apply เราก็จะได้นะเส้น ของสเก็ตอีกด้านหนึ่งนะครับ ครบแล้วนะครับครบแล้วจัด dimension หน่อย ออกจากสเก็ตไปนะครับออกสเก็ตไป ความหนาของตัว C ตัวนี้เท่ากับ 40มิลลิเมตรนะครับ แก้ขนาดตัวเลขเป็น 40 40 มิลคลิกจะสังเกตว่า ทิศทางผิดนะครับก็แก้ทิศทางใหม่คลิกโอเคไป นะครับเราก็จะได้ part ตามนี้แล้ว ก็เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับด้านล่างบากด้านล่างนี้แล้วก็เป็นสเก็ตที่ 3 ขึ้นเป็นสเก็ตที่ 3 นะครับ ใช้คำสั่ง rectangular ครับ ล่างไปก่อนนะครับล่างไปก่อน ครับ ด้านนี้ ครับจะต้องติดกับขอบ part นะฮะให้เท่ากับเป็น0ไป 0ไปนะครับความยาวนะครับยาวตรงนี้เท่ากับ45มิลลิเมตร45มิลลิเมตร นะครับ ส่วนเรื่องของความสูงความสูง8มิลลิเมตรนะครับ ให้ความสูง8มิลลิเมตรไป เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ออกจากสเก็ตไป นี่ไม่ยากนะครับ ใช้ extrude ในคำสั่งย่อยคือ cut เนี่ยก็คือ cut ตลอดแนวเลย อ๋อนะครับ คลิกที่โปรไฟล์ครั้งหนึ่ง ไม่ใช่นะครับขออีกครั้งหนึ่ง ใหม่ ให้มันเลือกแค่เฉพาะจุดที่เราต้องการจะ cut นะครับ นี่จุดนี้ เปลี่ยนทิศทางใหม่เป็นแบบ cut คลิกโอเคเราก็จะได้ part ตามตัวอย่างแล้วไม่ยากนะครับฝึกทำไปไม่ยาก ครับ ปรับมุมมองหน่อยนะให้เห็นชัดขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ พื้นผิวทองเหลืองนะครับก็คลิกไปคลิก cursor ค้าง คลิกขวา property เลือกเป็น brass นะครับเป็นทองเหลืองเป็นเนื้อทองเหลือง เป็น brass brass ตัวนี้คลิกโอเคนะถ้าอยากให้เหมือนตัวอย่างเลยก็มาแก้พื้นผิวตรงนี้หน่อย ครับตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ คลิก property นะน่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นผิวดิบธรรมดาเป็น dark ไป เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอจบใน EP 6 แต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ